โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง จำไม่ได้ว่ะ โอเคเอาใหม่ละกันโยโย่ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง KETUSHI กะจีเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็มาสุ่ม skin สกาเมกาโลดอนหรือสกาฉลามนั่นเองนะครับ ก็มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยครับผม ว่าออก8ตีการันตีตามที่ GM บอกไว้หรือเปล่า ก็มารับชมกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้จะหมดไปกี่เพชรก็มารับชมได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ พอดีเพื่อนผมฝากมานะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคถ้ากดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ ไหนสกายอยู่ไหนแล้ววะอ๋อนี่ครับผม กิจกรรมก็มาหลายวันแล้วล่ะครับผม โอเคผมขอเลือกของที่ผมไม่ต้องการแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้วครับผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ก็เริ่มจุ่มกันได้เลยนะครับโอเคครับ9เพชรกินเกลือไปก่อน ครั้งแรกก็บัตรจุ่มจะกินแล้วครับ ต่อครับผมครั้งที่2กองสุ่มจะกินต่อไปครั้งที่3ครับ ต่อไปครั้งที่4ครับ ได้ตัวสุ่มอีโวมาครับผม ต่อครับผม ออกหน่อยครับ ออกหน่อยครับ GM ออกหน่อยครับ โอเคครับ ครั้งที่7ต่อครับผม โอเคครับผมก็มาลุ้นไปกันพร้อมๆเลยครับผมว่าจะเหมาตู้หรือจะ7ตีออกหรือไม่ครับผม โอเคครับผม7ตีออกแล้วครับ โอเคตั้งงั้นก็ลองเข้าไปดูเลยครับผม อัปเกรดปืนไปที่สกา เฮ้ยแต่ว่ามันก็คุ้มอยู่นะครับผม หมดไปแค่ 1,083 เพชร ส่วนเพชรที่เหลือก็เอามาอัปเกรดนะครับ นี่ก็กดไปเลยครับผม โอเคเลเวล2แล้วครับผม ส่วนเลเวลที่3เพชรก็ไม่พอครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคส่วนที่เหลือก็ย่อยหมดเลยครับผม โอเครอบแรกก็เกมแล้วล่ะครับ กดต่อไปครับผมจุ่มแบบรัวๆเลยครับ เฮ้ยตะวันหรือเปล่าเนี่ย โอเคตัว skin ปืนรัวๆเลยครับ โอเคก็ได้มาแล้วล่ะครับแต่ว่าจำกัดเวลาเนาะ โอเคครับสรุปแล้วนะครับหมดไป 1,083 เพชรนะครับออก7ตีครับผมส่วนเพชรที่เหลือนะครับก็เก็บไว้กิจกรรมหน้าก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอีกนิดเดียวจะ 2,000 ซับแล้วนะครับก็กดให้เยอะๆล่ะและขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับตอนแรกนะครับผมไม่ค่อยอยากจะลงคลิปแนวแบบสุ่มของนะครับผมแต่ว่าอันด้วยผมไม่มีวิดีโอลงนะครับกลัวคนดูจะหายไปนะครับผมก็ต้องลงคลิปแนวสุ่มแบบนี้นะครับโอเคก็ไว้เจอกัน 2,000 ซับครับ